ลัมปีสกินกลับมาระบาด ปศุสัตว์เตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ ดูแลสุขภาพสัตว์ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย วันนี้วันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 พบกันคลิปนี้กับผมก็มีประกาศเตือนจากกรมปศุสัตว์ มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกัน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ บุรีรัมย์ ลัมปีสกินกลับมาระบาดหลายพื้นที่ ปศุสัตว์จังหวัดเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ ดูแลสุขภาพสัตว์ บริหารจัดการฟาร์มตามระบบ GFM เร่งรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาด วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นายสัตวแพทย์สุริยะกาวงกลาง หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ได้ออกมาแจ้งเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือ และผู้ประกอบการฟาร์มเลี้ยงโคนมหมั่นใส่ใจดูแลสุขภาพสัตว์อย่างใกล้ชิด และบริหารจัดการฟาร์มให้ได้มาตรฐานตามระบบ GFM ขณะเดียวกันทางปศุสัตว์ก็จะเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อป้องกันไม่ให้โรคลัมปีสกินระบาด หลังพบขณะนี้โรคลัมปีสกินเริ่มกลับมาระบาดอีกระลอก นอกจากนี้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ยังได้ดำเนินการจัดอบรมเสริมสร้างองค์กรความรู้ ด้านบริหารจัดการฟาร์มให้มีระบบป้องกันโรคตามมาตรฐาน GFM แก่เกษตรกร โดยภายในฟาร์มจะต้องมีการแยกโรงเรือนออกห่างจากที่พัก โรงฆ่าสัตว์ และตลาดสด ที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค ห้ามบุคคลภายนอกเข้าภายในพื้นที่ ต้องมีการฆ่าเชื้อก่อนเข้ามายังฟาร์ม มีตาข่ายป้องกันแมลง หากเกษตรกรปฏิบัติตามขั้นตอนดังกล่าว ก็จะสามารถป้องกันโรคได้มากกว่า 60% ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของลัมปีสกินขณะนี้ ใกล้เข้าช่วงฤดูร้อนทำให้โรคลัมปีสกินแพร่ระบาดได้ง่าย ล่าสุดเริ่มระบาดแล้วในหลายพื้นที่ของจังหวัด โดยเฉพาะลูกโคและโคที่ไม่ได้รับวัคซีน จึงอยากให้เกษตรกรหมั่นดูแลรักษาสุขภาพสัตว์ หากพบว่ามีความผิดปกติให้รีบแจ้งอาสาปศุสัตว์ทันที เพื่อดำเนินการรักษา ส่วนความคืบหน้าเรื่องวัคซีนขณะนี้ประเทศไทยได้นำเข้าวัคซีนกว่า 6,300,000 โดส ทยอยส่งเข้ามาในจังหวัดบุรีรัมย์ 359,700 โดส และมีแผนกระจายวัคซีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม โดยการกระจายให้กลุ่มผู้เลี้ยงโคนม ลูกโคที่เกิดใหม่ และโคยังไม่ได้รับวัคซีน ในพื้นที่อำเภอโนนสุวรรณและอำเภอปะคำก่อนส่งไปยังพื้นที่อื่น เนื่องจากเป็นพื้นที่เลี้ยงโคมากที่สุด และเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจำเป็นต้องให้ผลผลิตทุกวัน หากไม่เร่งให้วัคซีนอาจเกิดผลกระทบในการผลิตนมได้ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ